วันนี้อยู่ที่ฟาร์มเห็ดสามใบเถาครับ อันนี้เป็นเห็ดนางรมเทาครับ
เห็ดนางรมเทา
ครับ ชุดนี้ประมาณหกพันก้อนครับ
หกพันก้อนนะคะ ตรงนี้นะคะ
เป็นนางรมเทาสามพันอ่านางรมฮังการีอีกสามพันครับ ชุดนี้ เชื้อกำลังเดินครับ เดินได้ครึ่งก้อนแล้ว อีกยี่สิบวันครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับฟาร์มเห็ดสามใบเถาเชื้อเดินได้ครึ่งก้อนครับ
อีก เออ อีกยี่สิบวันตัดลงพอดีเลย
อีกยี่สิบวันครับ ใครสนใจครับ สั่งจองได้ อ่า ชุดนี้มีลูกค้าแล้วครับห้าร้อยก้อนครับ ชุดนี้ลูกค้าสั่งจองแล้วห้าร้อยก้อนครับ
อืม
ที่เหลือยังไม่มีเจ้าของครับ ฝั่งโน้นนางรมฮังการีฮะมีออเดอร์เพิ่มอีกมาครับ เป็นหกร้อยครับ ชุดนี้ที่เหลืออยู่ในโรงเรือนครับ อ่า โรงเรือนอยู่ฝั่งนี้ครับใครอยากดูโรงเรือนมาฝั่งนี้ครับ ฟาร์มเราทำเองครับ มีเครื่องจักรในกระบวนการผลิตครับ มาตรฐาน คิว ซี มาตรฐานโลก <laughs> ใช้เครื่องจักรมาตรฐานครับ ก้อนน้ำหนักเท่ากันทุกก้อนครับ อันนี้มีคุณภาพแน่นอน เพราะว่าทำแล้วเปิดดอกเองด้วย ขายก้อนด้วยครับ ชุดนี้ ฝั่งนี้ประมาณ ก้อนชุดนี้เจ็ดเจ็ดเดือนนะครับ ยังออกอยู่เลย เย็นนี้ได้เก็บแน่นอนครับ จากที่ขาวๆเงี้ยได้เก็บแน่นอนครับ นี่ครับก็
เขาขาวแบบเนี้ย
ใช่แบบนี้
เขาเข้าไปได้ไหม
ได้ครับ
อาบน้ำ
เนี่ยแบบนี้สี่ห้าชั่วโมงเดี๋ยวโต
อ๋อประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงมันก็โต
ใช่โตเร็วมากอากาศร้อนแบบนี้เห็ดขอนเขาชอบอากาศร้อนชื้นฮะ
อันนี้จะเป็นโรงเห็ดขอนนะคะ
เห็ดขอน
เห็ดขอนขอนขอนขาว
เห็ดขอนขาว อันนี้เป็นโรงใหม่ครับไม่ได้เปิดไฟอันนี้เป็นโรงใหม่ครับ ออกแบบนี้ครับ
อ๋ออันนี้ทำไมดอกโตกว่าดอกเมื่อกี้
อันนี้เป็นเป็นก้อนก้อนเปิดดอกใหม่ครับ
อ๋อ
ชุดนั้นมันเจ็ดเดือนละชุดนี้กำลังออกเลยนี่แบบนี้เลย ร้อนมาก ร้อนมากก็ไม่ดี ขาขาเห็ดมันจะยาว
มันจะไม่อวบ
ๆใช่ต้องให้มันถ่ายเทอากาศ มันจะโตจากขาแต่มันไม่มีดอก แบบนี้เขาเรียกเป็นงวงช้างแบบนี้เลย อันนี้เก็บไปแล้ว <laughs> ถ่ายตอนวันออกไม่ทัน
เก็บไปแล้วตื่นไม่ทัน
ได้
คนถ่ายตื่นไม่ทัน
นี่ร้อยโอ้ได้เยอะอยู่ เก็บทีหนึ่งก็เป็นเกือบร้อยโลอ่ะ ขายแทบไม่ทันอ่ะดูให้อันนี้เป็นนางรมเทา
นางรมเทา
ลงทุนหมดมือครับ ลงทุนหมดมือ ได้คือได้เสียคือเสียเนี่ย
นางรมเทาอันนี้ก็เก็บไปแล้วนะคะ
ใช่เจ็ดเดือน หก
อันนี้
ห้าหกเดือน
อันนี้ อันนี้ห้าหกเดือน
ใช่
จะเก็บไปแล้ว
ใช่ก้อนยังออกอยู่
คนไทย นี่เห็นจะเป็น
ถ้าอากาศเย็นๆอันนี้ชอบอากาศเย็น
หน้าตาแบบนี้
ชอบอากาศเย็นเขา
อ๋อ อันนี้นางรมเทาจะชอบอากาศเย็น
ใช่
เราต้องรดน้ำบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ ชอบอากาศเย็นเหมือนเหมือนนางฟ้าแหละ
นี่ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
แต่แต่ก็แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ชอบแบบหนาวเลยนะ แต่เห็นนางฟ้ามันชอบแบบหนาวเลย
อ๋อ
ตอนนี้ อากาศแบบฝนตกเนี่ยมันก็ออกแล้ว มันถึงเย็นจัดแค่ฝนตก คนชื้นมันก็เรียงออก อันนั้นก็เป็นนางรมเทาเหมือนกัน อันนั้นเป็นก้อนเก่าก้อนเก่า
อืม
ก้อนใหม่จะอยู่ฝั่งนู้น ก้อนใหม่จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นนางรมเทา มันจะมีดอกแบบนี้
อ๋อ นางรมเทานะคะ
ใช่ ชุดข้างบนเป็นลูกค้าที่ที่ยกเลิกออเดอร์เราเลยเอามาใส่โรงเรือน
อ๋อ
ชุดนี้แต่ชุดชุด มันเป็นเห็ดมันทำชุดเดียวกันแหละแต่ว่า ไอ้นี่เปิดดอกไปก่อนนะนี่เตรียมให้ลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เอา
อืม
เราก็เลยเปิดดอกเองครับ เรามีโรงเรือน ครับมันจะออกแบบนี้เลย เป็นช่อแบบนี้เลยครับ
ชอบสวยเนาะ
ใช่ นะครับเปิดดอกเองเลยสองฝั่ง การันตีได้คุณภาพแน่นอน
คุณภาพครับพันหมื่นเลยนะคะ ถ้าโรงเรือนนี้ ถ้าฟาร์มนี้นะคะ รับส่ง ไม่ทั่วอาณาจักรเพราะว่าไกลไม่ไป
ถ้าลูกค้าจ่ายค่าน้ำมันไปครับ
เออ
ไปหมด ขอแต่ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันก็ไปนะคะ
กับค่าแรง
เหนือ เหนือใต้ไปหมด ถ้าลูกค้าจ่ายค่าน้ำมันให้ แต่แถวในภาคอีสานส่งนะคะ
จะไปดีลกับขนส่งอยู่ขอราคาส่งถูกกว่านี้หน่อยก็จะส่งขนส่ง
เออ
ตอนนี้ยังคุยกันไม่ลงตัว <laughs> เคยส่งแล้วไม่คุ้ม เพราะว่าก้อนค่อนข้างมีน้ำหนักครับ
มันก็หนักเนาะ
นี่กับอ่าหนึ่งกิโลครับก้อนแต่ละก้อน หนึ่งกิโลครับ แบบนี้นี่แหละ
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าอากาศเย็นหน่อยฝนตกนี่เขาก็ออกพร้อมกันอ่ะปุ๊บ ไปเนี่ยครับ แต่ตอนเที่ยงเก็บอีกรอบหนึ่ง อันไหนเก็บได้เก็บอีกรอบหนึ่ง
เออ เดี๋ยวตอนเที่ยงพามาเก็บนะคะ เดี๋ยวจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะได้เก็บแล้วเนี่ย
เก็บอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เขาจะชอบอากาศเย็นเย็นชื้นๆหน่อย ไม่เหมือนเห็ด เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวชอบอากาศร้อน
ชอบร้อนชื้น ต้องมีความชื้นในอากาศด้วย
โอ้สวย เก็บได้แล้วต้น
แบบนี้เลย อุณหภูมิในโรงเรือนอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ครับความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ตอนนี้ ก็ยังพอได้อยู่
เราต้องวัดอุณหภูมิในโรงเรือนด้วยนะคะ
นี่ครับนี่กระต่าย อุณหภูมิอยู่ประมาณ
เป็นอุณหภูมิในโรงเรือน
ความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าความความเย็นอยู่ที่ สามสิบ ใช่
นี่นะคะ อุณหภูมิในโรงเรือน แต่ละโรงเรือนจะมีแบบนี้ใช่ไหม
นี่ครับ มีทุกโรงเรือน
อ๋อ
ว่าไว้ถ้ามันร้อนถ้ามันร้อนมากแล้วก็ ให้น้ำจะเป็นเป็นเป็นละออง มันจะมีโรงเรือนฝั่งโน้นที่ที่เป็น เป็นน้ำน้ำที่เป็นใน เป็นหมอกอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ เอาไว้แบบเวลาร้อนจัดแล้วก็จะ ก็ลดอุณหภูมิในโรงเรือน ได้ก็อย่างนี้นะครับ ฟาร์มเห็ด จากสถานการณ์โควิด
เลยได้มีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเอง
เลยได้มีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเอง นี่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างอันนี้เป็นนางฟ้าครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นนางฟ้านะคะ
เป็นนางฟ้าแต่อายุก้อนก็ประมาณห้าเดือนละ แต่ก็ออกเรื่อยๆ ถ้าฝนตกเขาก็ออก อันนี้ยังไม่ได้เก็บ แบบนี้เลย
นี่นางฟ้า
บานเท่ากระด้งเลย เนี่ย แต่ฝนตกปุ๊บออกเลยพรึบเลย แต่ว่าช่วงถ้าอากาศได้เนี่ยเขาออก ต้นแบบนี้ไม่เสียนะครับ ต้นแบบนี้ไม่เสีย อุณหภูมิได้ออก ลงเก่าเกือบปีแล้วยังออกเลย ยังเก็บขายได้เลย ฝั่งข้างหลัง <laughs> แต่มี
เราจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ เก็บแล้ว
เก็บได้
นี่นะ
เก็บได้เลยแบบนี้
เก็บในโรงเรือน
แดดไฟ
ไหนไหน
โรงเรือนมันจะทึบๆหน่อย ถ้ามีแสงเยอะมันก็ จะเป็นดอกขาวๆไป ทึบๆหน่อยมันจะเป็นดอกดำๆ
อืม
เห็ดมัน
นี่นะคะ เก็บแล้ว
เห็ดไม่ต้องการแสงเยอะเท่าไหร่ โรงแรก ประเดิม อันนี้โรงตั้งแต่รุ่นรุ่นที่แกทำ หญ้าเนี่ยเป็นหลายสิบปีแล้ว
มันอยู่ได้นานนะยา
มามันอยู่ในร่มเนี่ย
ยาค่ะ
เนี่ย ไม่ใช่ว่าผูนะไม่ผูเลยเนี่ย
อ๋อ
ยังเหนียวเลย เป็นหลายสิบปีเลย อันนี้เป็นของใหม่ เอามาซ่อม อันนี้ของเก่า หลายสิบปีอ่ะ ดูดูความทนทานของมันอ่ะหญ้า แล้วมันทำให้ ของเรามันออกทั้งปีเพราะว่ามันมันมันเย็นตอนนี้มันมีร่ม
ใช่ มีต้นไม้ใหญ่
ต้นอาต้นบักข้อ เนี่ย มันเลยออกทั้งปี ฟาร์มนี้ มีเห็ดขายตลอดปี
แล้วเราก็มาตัดแต่งนะคะ
ช่วงนี้ปิดเทอมแม่ค้าแม่ค้าไม่ค่อยมารับหรอก ช่วงเปิดเทอมแม่ค้าจะมารับ เพราะว่าโรงเรียนโรงพยาบาลใช้พวกเห็ดทำกับข้าวเยอะ ตื่นเช้าต้องเก็บให้ทัน ส่ง <laughs> ส่งแม่ค้า บางทีตีสามยังไม่ทันเลย อันนี้มันเป็นเห็ดหน้าแรกมันเราเก็บด้วยมาแต่ตัดขาเห็ดอะไรด้วยมันก็ช้าไปหน่อย ปกติก็ แปดโมงเก้าโมงก็เสร็จแล้ว ตัดขาเห็ดตัดอะไรรดน้ำเก้าโมงเสร็จไปพักผ่อนละ พักผ่อนนอนเปลได้ไหม ว่า
นี่เราก็จะไปเก็บในตู้ เพื่อไม่ให้มันเหี่ยว เรียบร้อย
อันนี้เป็นเครื่องอัดครับอันนี้เขาเรียกเครื่องอัดสี่หัวครับเครื่องนี้ เครื่องอัดสี่ก้อน เครื่องอัด
<laughs> พอพอตะโกนมาแล้ว
เครื่องอัดสี่ก้อนครับ ชั่วโมงการผลิตอยู่ที่ประมาณหกร้อยก้อนต่อชั่วโมงครับตัวนี้
อืม
ครับ เอาไว้ทดแทนเรื่อง แรงงานครับเนื่องจากแรงงานหายากก็เลยต้องใช้ตัวนี้ ทดแทนแรงงานคนครับ ตัวนี้ใช้งานดีครับ ใช้งานดีมากตัวนี้ อันนี้เป็นเครื่องผสมครับ เครื่องผสมก็ ดี ไอ วาย ครับทำเองครับ ใช้มอเตอร์ขนาดสามแรงครับ ทดกำลังด้วย โซ่และเพลา ครับ ตัวนี้ใช้งานมาสิบกว่าปีแล้ว
ฟาร์มนี้ทุกอย่างทำเองหมดแม้กระทั่งเครื่องจักรนะคะ <laughs> ถ้าใครสนใจเครื่องจักรสั่งจองสักประมาณกี่ปีดี
ช่วงนี้ไม่ไม่มีเวลาทำเลยครับช่วงนี้
เพราะว่าทุกอย่างทำเองหมดนะคะ
ครับ
ไม่มีซื้อนะคะ เพราะว่าเจ้าของ
ไม่มีงบไม่มีงบประมาณในการซื้อ
เจ้าของทั้งเป็นเจ้าของเป็นช่างด้วย
อันนี้ตะแกรงก็ทำเองครับอันนี้ครับ ดัดขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมเองครับ ตัวนี้ทำเองอยู่ประมาณครึ่งปี มีเวลาตอนไหนก็ทำตอนนั้น ครับ นี่ชุดนี้ทำเองหมดครับ
ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ
ทำเองเชื่อมเอง ครับแล้วแต่มีเวลา ครับหนึ่งเซตใส่ได้สิบสองก้อนครับตัวนี้ ใช้เหล็ก ใช้เหล็กใช้เหล็กก่อสร้างหกมิลครับในการตัดขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมเป็นตะแกรง เพื่อง่าย เพื่อง่ายต่อการในกระบวนการผลิตครับ เวลาเราใส่นึ่งอะไรเงี้ยเรายกไปแบบนี้นะแล้วก็เราก็ แล้วก็วางเป็นชั้นๆแบบนี้แล้วเราก็เข้าเตานึ่งยกออกมา ปุ๊บเราก็เอามาบ่มแบบนี้เลยมันง่ายครับ เอ่อเร็ว
มันสะดวกต่อการใช้งาน
เร็วแล้วก็ ใช่ใช้แรงงานน้อยเพราะว่าแรงงานก็มีแรงงานเฉพาะแรงงานในครัวเรือน ทำกันเอง ครับ ทดแทนแรงงานได้เยอะครับตัวนี้ ยังไงใครสนใจครับฝากติดตามด้วย ฟาร์มเห็ดสามใบเถา
โอเคค่ะ
ครับ
คือ
อันนี้เป็นเป็น เตานึ่งเชื้อครับเวลาทำก้อนเสร็จแล้วเราจะมาเข้าเข้าโรง โรงตัวนี้ เอามาเข้าตัวนี้ไว้นึ่งเชื้อ
อ๋อ
นึ่งเชื้อก็คือการใช้เป็นการอบไอน้ำครับ ไอน้ำอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือ เตานึ่งอุตสาหกรรมครับ boiler ตัวนี้ ใส่น้ำเข้าไป ตัวนี้ครับ แต่มันเราจะใช้แก๊สในการนึ่งครับแก๊สตัวนี้ อ่าใช้แก๊ส ใช้แก๊สตัวนี้ครับนึ่ง นึ่งก็คือเอาแก๊สมาแช่น้ำ แช่น้ำนี่เพราะว่าแก๊สอ่ะเวลามัน มันคาย เวลาเราเปิดแก๊ส เร็วๆอ่ะ แก๊สมันจะเย็นแล้วมันจะจับตัวกันเป็นน้ำแข็งแล้วต้องแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็ ให้มันนึ่งไอ้น้ำมันจะออกเข้าไปสู่เตาครับเตานึ่ง อุปกรณ์มีไม่เยอะ ครับ อันนี้เป็นเป็นส่วนของการนึ่ง สมัยก่อนเป็นเราใช้เตาใช้ไม้ ทีนี้ไม้มันหายากเราก็ใช้แก๊สแทน ตัวนี้นึ่งได้ประมาณพันห้าร้อยก้อนครับ ตัวนี้ทำเองทำใช้เอง วิชา
ช่างทำเอง
วิชาหากิน
ดัดแปลงเองทุกอย่างครับ
ทำเองเพราะว่า
ฟาร์มนี้
งบประมาณหมด นะครับ ทำตอนนี้เป็น ทำแบบง่ายๆครับใช้งานได้จริงทำเป็นแบบล้อเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เวลาเราจะนึ่งก้อนเราก็ เลื่อนถาดออกมาแล้วเราก็เข็นเข้าไป เข็นเข้าไป ข้างในได้
เดี๋ยวมีโอกาสจะมามาดูตอนที่นึ่ง จะมาถ่ายทำตอนที่ ตอนที่นึ่ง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 อะไรนะนึ่งนึ่งก้อนเห็ด
นึ่งก้อน นึ่งก้อนเห็ดแล้วเราก็มันจะมีหยอดเชื้อ มันจะมีส่วนผสมอีกเดี๋ยวเอาไว้ พี อี ต่อไป เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมของแต่ละฟาร์ม
เออ
เพราะว่าแต่ละฟาร์มใช้ส่วนผสมไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสูตรทางฟาร์มเรา อ่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูที่ฟาร์มโดยตรงเลยครับ เพราะว่าจะได้เห็นงานจริงๆครับ ก็มีส่วนทางส่วนของราชการเข้ามาดูบ้างเอาก้อนเห็ดไปให้เด็กดูในวันเด็กบ้างอะไรบ้างเงี้ย ครับ ยังไงเดี๋ยวติดต่อครับ <laughs> ฝั่งนี้เป็นโรงบ่มของเราครับ
ไปดูเลย
ฝั่งนี้เป็นโรงบ่มครับ ครับแต่เอาก้อนออกหมดแล้วครับฝั่งนี้เป็นโรงบ่มฝั่งนี้ก็เป็นโรงบ่มครับ ครับ ฟาร์มฟาร์มเราครับขายก้อนละสิบบาทครับ ก้อนเห็ดสิบบาทถ้าสั่งพันก้อนขึ้นไปเนี่ยระยะทางใกล้ๆอ่ะ อยู่แถวประมาณยี่สิบสามสิบโลเนี่ยเราจะส่งให้ ครับ ถ้าเอาเป็นพันก้อนเนี่ยเราเราจะลดราคาให้ ครับ แล้วแต่คุยกัน
ค่ะ
ครับติดต่อทางช่องทางฟาร์มเห็ดสามใบเถาครับ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างบนนะคะ เบอร์ติดต่อ
ครับ ครับอีกยี่สิบวันครับพร้อมพร้อมใส่โรงเรือนละ เชื้อแบบนี้เดินดีมากเลย กับเต็มก้อนละ ครับ
ค่ะ